วันนี้เรามาเจอกันที่อ่างเก็บน้ำลำสำลาย 2 วัน 1 คืน จะมีผลงานอะไรให้รับชมกันบ้าง อุ้ยตะเพียนตัวสวยครับโอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC ช่องวิศวะตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเส้นทางที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนั่นก็คือพวกเรากำลังจะพาทุกท่าน ไปตกปลายังอ่างเก็บน้ำลำสำลายนั่นเองครับ สำหรับภารกิจครั้งนี้ของผมแล้วก็ทีมงานนะครับ
ก็ถือว่าไม่
นั่นก็คือพวกเราจะมาตามหานางฟ้าอ่างเก็บน้ำลำสำลายนั่นเองนะครับเดี๋ยวมารอติดตามตามลุ้นตามเชียร์กันว่าพวกเราจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่าครับ
ตอนนี้มาหานะแจ็ค
ลงซอยมีร้านอาหารด้วย
ซอยไหนเป็นซอยไหนเนี่ยอ๋อนี่เหรอ
โอ
อ๋อเป็นซอย้ทางลงอย่างนี้นี่เอง
มีร้านอาหารด้วยจ้ะ
ริมอ่างอันนี้นะ
ระวังนะพี่
ทางลงโอ้โห
ลงได้ปะเนี่ย
ยิงจัง
ไปดูยัง
ไปได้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  ไปได้ไปได้
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ๋อ โอเค
เอาแบบจบโอ้มีฮอตมองจอดรถ
มาแล้วจ้ะตอนนี้เรามาจะถึงอ่างแล้วจ้ะ ถึงอ่างแล้วจ้ะนะแจ็คแกปักให้น่าจะเป็น ร้านอาหารนะครับตรงนี้ร้านอาหารนะครับตรงที่เราเห็นอยู่ข้างซ้ายมือนะมีหนาแผนกล้องไปให้ดู
ใช่ค่ะ
นะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะแจ็คบอกว่ามาสั่งกับข้าวสั่งอะไรกินได้ที่นี่ได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ
ข้างหน้าเราก็คืออ่างเก็บน้ำลำสำลายแล้วนะครับ โอ้อ่างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย feel ประมาณสักยังเห็นพื้นที่ไม่หมดว่ะ ก็ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่แต่ลานหญ้านี่กางเต็นท์ได้สบายๆเลยโอ้คนเยอะอยู่เหมือนกันนะนึกว่าคนจะไม่เยอะ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่ากับหนองปลาไหลนะทุกคนนะครับก็ยัง feel สู้หนองปลาไหลไม่ได้ครับหนองปลาไหลกับราชโลธรเนี่ยแถวเนี้ยผมน่าจะเต็มหมดแล้วแหละถ้าเป็น ราชโรธรกับไอ้หนองปลาไหลนะฮะอันนี้ก็คือยังทำธรรมดาอยู่นะครับนะแจ็คบอกอยู่ตรงไหนนะ เมื่อกี้คุยนะแจ็คไป
ไม่รู้
คันไหนไม่รู้นะแจ็ค <laughs> เดี๋ยวไปเจอนะแจ็คกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปเจอนะแจ็คนะครับ ตรงไหนอะ ปิดกันก็ได้เหรอคันไหน
นั่นไง ใช่ปะ
เสื้อแดงเหรอ
ไม่รู้
สวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดี FC ช่องวิศวะตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรามากันไกลมากนะครับที่อ่างเก็บน้ำลำสำลายนะที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนะมากับผู้พันเบิร์ดนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยพันเบิร์ดนะครับ ลางานมาครับหนีงานครับปกติว่าจะทำงานวันเสาร์ครับแต่ลางานมา <laughs> แล้วก็วีนานะครับแล้วก็จะมีพี่ต้นนะครับแล้วก็น้าอันนะครับมาจากระยองนะครับวันนี้เรามาเจอกันที่อ่างเก็บน้ำลำสำลายได้คำแนะนำมาจากทางน้าแจ็คนะครับเจ้าของพื้นที่นะฮะคนพื้นที่ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่คนพื้นที่นะครับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ ได้ขึ้นชื่อว่าเรื่องของปลานิลแล้วก็ปลาเก็ดทั่วไปเยอะมากนะครับน้าแจ็คแกก็ ชวนหลายรอบแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีวันนี้ได้มาเจอกันที่อ่างเก็บน้ำลำสำลายเดี๋ยววันนี้นะครับมารอดูกันว่า วันนี้คืนนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เอาง่ายๆว่า2วัน1คืนจะมีผลงานอะไรให้รับชมกันบ้างเดี๋ยวตอนนี้ไปชมบรรยากาศของอ่างกันก่อนแล้วกันนะครับ อ่างเก็บน้ำลำสำลายเป็นอ่างเก็บน้ำอีกแห่งหนึ่งที่ผมต้องบอกเลยว่าใครที่มาแล้วนะครับต้องชื่นชอบกับบรรยากาศที่นี่แน่นอน ลักษณะอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีภูเขาล้อมรอบทั้ง3ด้านนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นสันเขื่อนนะครับบรรยากาศเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบบรรยากาศแบบอากาศ ฟินอากาศเย็นสบายๆนะครับต้องมาที่นี่นะครับไม่ควรพลาดแน่นอน ส่วนการเดินทางก็ไม่ยุ่งยากครับท่านผู้ชมเส้นทางถือว่าเส้นทางดีมากเลยทีเดียวนะครับแค่เราปักหมุดนะครับบอกว่าต้องการจะไปอ่างเก็บน้ำลำสำลายแค่นั้นแหละเดี๋ยวสิริจะพาทุกท่านมาถึงอ่างอย่างปลอดภัยแน่นอน
สำหรับภารกิจของเรานะครับกับครึ่งวันแรกก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะท่านผู้ชม ปลาส่วนใหญ่ที่เข้ามาวันนี้นะครับก็จะเป็นปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเรายังมีเวลาเหลืออีก1วันเดี๋ยวเรามาสู้ต่อกันในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวยังไงก็ฝากตามลุ้นตามเชียร์กันต่อด้วยแล้วกันนะครับ อุ้ยตะเพียนตัวสวยครับโอ้ยผู้พันเบิร์ดมึงดูของแท้เขา เออ
ข้าวได้แล้ว
โอ้ยกินข้าวได้เหรอโอ้ยเกือบไม่ได้กลับบ้านเขาแล้วเนี่ยโอ้ยตายตายโชว์หน่อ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 ยจะได้ออกหน้ากล้องหน่อยนี่ครับฝีมือพี่ต้นครับ ตัวสวยๆก็บังหน้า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  บังหน้า โอเค นี่มาถึงไกลขนาดอ่างเก็บน้ำลำสำลายขนาดนี้เนาะ นี่ครับผลงานพี่ต้นนะครับ ปลานินเอ้ยปลาตะเพียนปลานิน ปลาตะเพียนตัวสวยครับผลงานพี่ต้นนะครับโอ้แน่นอนแจ๋วครับอ่างเก็บน้ำลำสลาย ไปลูก
ไหนอะ ตรงเกาะนู้นเหรอ นู่นน่ะ
ไม่ใช่ครับเด้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ยาก
เอากลับมาแล้วนะ เอาสวิงขึ้นมา เอาสวิง
มีต้นมาตักนะ
วิ่งแล้ว
ลูกปลามันหายไปไหน
น่าจะปลานิลใช่ป่ะ โอ้โหเปลี่ยนมือกล้อง เปลี่ยนมือกล้องเป็นมือตัก มาแล้ว
พอแล้วมันกระโดดออกกัน
โอ้โห ใส่โบ้ครับ
ปลานิลเหรอ
ปลานิลครับ
ตามหาได้แล้ว
เจอกันจนได้นะครับ ใส่นี้ อ่ะตรงนี้ดีกว่า เอาจนได้ครับอ่างเก็บน้ำลำสำลายนะครับ
2 โล
หลุดพอดีด้วยเรื่อง <laughs> หลุดพอดีเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โหต้องขอหลุดพอดี gripper หน่อยยืม gripper หน่อย ตักมาแล้วดูดพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวนะสักครู่ กดหยุดกันนะพี่
เลยอ่ะ
2 โลครึ่ง
จริงเหรอ
เออ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
สัก3 โลได้ไหม สมมุติว่า3 โลเนาะ
เอาสมมุติว่า3 โล
ครับสวยๆครับสวยๆสวยๆครับ
ทำไมไม่หันเข้าบ่อ
ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้เอาหันเข้าบ่อแล้วหันเข้า
อย่าไปใกล้หลายมันยาก
ตกถือตับเลย
สันมันไม่ขึ้น
หมวกบังหน้า ต้นตีน
ใส่โบโบครับน่าจะประมาณ2
เฮ้ย
โล
ตัวใหญ่มากเลย
2 โล 4ได้ครับ2 โล 2 2 โล 4ได้
เป็นไงครับความรู้สึก
ความรู้สึกก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าไม่ใช่เบ็ดตัวเองครับเป็นเบ็ดน้
อาการมันเป็นยังไงคะอาการ
อาการมันตื่นเต้นนิดนึง
มันกดไหมกดไหม
โอ้จะตะบ้านเยอะไหมครับกดไม่แรงครับกดยืดเบาๆครับ
เดายังไงคะเดา
โอ้ ถามอะไรเยอะแยะ ไม่เอาอ่ะ นั่นก็น่าจะตะเพียน ตะเพียนนะแต่อย่างเงี้ยตะเพียน โอ้วิ่งดีเว้ย โอ้โห สวยว่ะ <laughs> ใส่นี่โอเคเลยตะเพียน นี่ครับ นั่นเอาติดแล้วไปแล้ว อุ้ยทันไหม โอ้โหไหลเลยครับท่านผู้ชม ทันหรือเปล่า โอ้โหคันไหลเลยครับตะกี้ ไม่ทันโอ้โห เสียดายอ่ะ โอ้ท่านผู้ชม ไหลไปเลยอ่ะ ง้างไหม โอ้โหตายเสียดาย <laughs> ได้เห็นช็อตเด็ดๆแล้วตะกี้
อ่ะแล้วเธอไม่เอาเหรอ ไปสิ งั้นหนูถือให้
มีโบตัวหนึ่งนะครับมีโบตัวหนึ่ง แล้วก็ตะเพียนล้วนๆ
เก็บมารวม
<laughs> ตะเพียนล้วนๆเลยนะครับแล้วก็จะมีโบตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะอ่ะมีอะไร ครับก็ฝากผลงานนะครับทีมงานเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำลำสำลายนะก็เป็นทริปแรกนะครับครั้งแรกที่เดินสายไกลมาถึงโซนอีสานนะครับรอบนี้นะครับ ก็ถือว่าผลประกอบการเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งเนาะนะครับเผื่อนะท่านไหนสนใจนะที่ท่านไหนที่สนใจอยากจะมาอ่างเก็บน้ำลำสำลายก็ลองศึกษาดูนะครับสำหรับปลาก็มีกินเรื่อยๆพวกปลาตะเพียนพวกอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวไงไปดูนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมในเพจแล้วกันนะครับผมบอกรายละเอียดไว้อยู่ในนั้นนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกัน